แล้วแบบนี้แมนยูจะว่ายังไงครับ โอ้โห ไอเสือร้ายอย่างไอแวนโทนี่นะครับ แจ้งขอแมนยูเนี่ย 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สำหรับค่าเหนื่อย พร้อมลงหลุมผีแดงนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ครับบอกเลยว่าไอแวนโทนี่กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดแจ้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องการค่าเหนื่อยระดับ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หากย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หัวหอกทีมชาติอังกฤษอย่างไอแวนโทนี่ตกเป็นข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายสโมสรในช่วงที่ผ่านมาครับ โดยดูเหมือนว่าอาร์เซนอลครับจะเป็นตัวเต็งจะได้ลายเซ็นของไอแวนโทนี่ ไอแวนโทนี่ครับยังไม่ใกล้เคียงกับการขยายสัญญาใหม่กับทางเบรนท์ฟอร์ดและดูเหมือนว่าจะพยายามมองหาทางไปอยู่กับทีมใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ด้วย แม้ว่าทางอาร์เซนอลแสดงความสนใจมาตั้งแต่แรกแต่รายงานบอกว่าแมนยูได้เข้ามาร่วมวงแย่งลายเซ็นของไอแวนโทนี่แล้ว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมทัพภายหลังมีฤดูกาลที่น่าผิดหวังสำหรับเอริกเทนฮากนะครับ รายงานล่าสุดบอกว่าไอแวนโทนี่นะครับต้องการค่าเหนื่อยราวๆ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หากย้ายไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือแพงที่จำนวน 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสรับอยู่ในปัจจุบัน หากสุดท้ายไอแวนโทนี่ย้ายไปอยู่กับแมนยูแล้วได้รับค่าเหนื่อยจำนวนนี้จริงๆนะครับเขาก็จะมีค่าเหนื่อยแพงเป็นอันดับ 5 ของสโมสรเท่ากับอองโตนี่มาเซียลแล้วก็เมสันเมาท์แต่ยังน้อยกว่ากาเซมิโร่เจดอนซันโชราเฟลวารานแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ โอ้โหถือว่านักเตะคนนี้ครับต้องการค่าเหนื่อยระดับ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้าหากว่าย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วแบบนี้แมนยูจะว่ายังไงนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะต้อง มาติดตามสถานการณ์ครับเรื่องการย้ายทีมมันหนาหูอยู่แล้วสำหรับไอแวนโทนี่ณตอนนี้นะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม